วันนี้ เราจะใช้ คันของ วี แบท ครับผม วี แบท เวท สามจุดหก เวท สามจุดหก ไปเลย ส่วนรอกตัวนี้ใช้ King Cobra ครับเบอร์ห้าร้อยตัวนี้ใช้ดีเบรกลื่นมากครับเนียนกริบ รอกหมุนลื่นดีครับ ตัวนี้เป็นรอก จี ที ห้าร้อยครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่าตัวเบ็ด อันนี้ใช้เป็นนางลอยครับผม น้ำไหลเบาๆเอื่อยๆส่วนตัวนี้ใช้เป็น ตะกั่วครับผมตะกั่วบนสายชิงยาว หนึ่งคืบครับ เหยื่อเราวันนี้ กุ้งฝอยครับผมนี่กุ้งฝอย แล้วก็ซิงจี้ครับผม นี่เลยครับซิงจี้ ไปชมกันครับ ท่าสะอ้านเหมือนเดิมครับผม วันนี้ น้ำไหลเอื่อยๆมีพี่เขาตกปลาอยู่โน้นสองคน ไปชมกันครับ
ไฟแช็กอยู่ไหน
ปิดลอกยัง มันลอกมันหมุนนะเห็นไหมโอ้ย อะไรวะมันไม่กินเบ็ดผมทุกคนดูเปลี่ยนที่นั่งกัน เปลี่ยนที่นั่งกันปุ๊บไม่กินเบ็ดเขาไม่กินเบ็ดผมเลย
เดี๋ยวก็ ก็ว่าทำไมมันหมุนไม่ขึ้นดูสิ
อืม
อ่ะเพื่อนๆดูก่อน ตัวที่สองแล้วนะ
วันนี้เข้ามา ทุกคนดู
เออมันจะ
เอากระชังลงน้ำดูมันคีบไฟแช็กไปด้วยดูดูมัน
คว้าอะไรได้ไหม
เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยเดินไปตั้งไกลถูก ไฟแช็กไม่มีนะมีอยู่อันเดียว เอามาไปเลย อือหือวันนี้โคตรแม่นว่ะ แม่นอะไรเบอร์นี้ มาคนเดียวกี่ตัววะเนี่ย อือหือหอมเบ็ด คนเดียวไว้วันนี้
เพื่อนๆดูก่อนนะยกขึ้นแล้วเนี่ยโอ้โห จะคลิปแล้วก็
ได้อยู่คนเดียววันนี้ยอมแพ้เขาเลย ทุกคน ย้ายหลุมย้ายไม้ เปลี่ยนเสื้อด้วยเหมือนเสื้อจะไม่มาน ลองเปลี่ยนหลุมดู จะมาหรือเปล่า โอ้โห ปล่อย อืม ทุกคน ปิดกล้องปุ๊บ ปิดกล้องปุ๊บกินเลย ไซส์สวย อ๋อ อันนี้เหลือกล้ามเดียว สวยงาม กินเส้นจีนะครับ ปิดกล้องปุ๊บกิน อาการกุ้ง กุ้งตัวใหญ่เวลามันกินคัน เวลามันกินเหยื่อส่วนมากที่ผมเจอนะฮะ คันมันจะโน้มลงไปเลยครับ โน้มแบบหางลงไปเลย อันนั้นสันนิษฐานว่ากุ้งตัวใหญ่ไว้ก่อนเลยครับ เพราะส่วนมากจะเป็นกุ้งใหญ่ ถ้าคันมันโดนกดลงไป แต่ก็มีบางตัวที่กิน เบาๆ ติ๊กๆ ปลายคันกระดิกเล็กเบาๆ ก็มีบ้าง แต่ส่วนมากที่เจอตัวใหญ่กินก็คือมันจะกดคันโน้มลงไป เราจะเอาเทคนิคเล็กๆมาบอกนะฮะ ตัวนี้ ผมจะบอกเทคนิคเล็กๆอะ เวลาเราตกกุ้งใช่ไหม เราดูว่าเราจะตีไกลแค่ไหน ให้เราตีไป ไกลเท่าที่ ที่เราคิดว่าเราจะตี เราจะตกตรงไหนให้เราตีไปเลย ปุ๊บ อ่ะ รอสักพักหนึ่ง ปรับสาย ปรับสายแล้วก็เพื่อนๆรอ รอสักพักหนึ่งนะฮะ รอดูว่ามันกินเหยื่อไหม ถ้ากุ้งมันมีตัว ถ้ามันกินเหยื่อมันจะกินเลยครับ มันจะไม่ มัน มันจะไม่ลีลา มันจะกินทันทีเลย แต่ถ้ารอไปแล้วสักหนึ่งนาทีมันไม่กินเนี่ย เพื่อนๆยกคันชั่ง แล้วก็ลากมานิดนึงฮะ ลากเหยื่อขยับเข้ามา ทีละ ทีละ ศอกหนึ่งก็ได้ครับผม ทีละศอกหนึ่ง เพราะว่าเราจะได้กวาด เราจะได้แบบ หย่อนเหยื่อตรงโน้นอ่ะ ค่อยๆ ค่อยๆไล่เข้ามาทีละน้อย ทีละน้อย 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 จน จนสุดตรงนี้ อ่า ไม่ ตรงนี้ไม่กิน เราก็เปลี่ยนที่ใหม่ครับ มันจะได้ รวดเร็วฮะ คือเราจะไล่หมายได้เร็วขึ้น ไม่เสียเวลา ตัวอะไรครับ ปลาหรือกุ้ง ทำไมวิ่งปลึ๊ดจังเลย โอ้ย ตัวเดิม ไอตัวเดิมเนี่ย บ่ทายหัวปอดแหลนหรอก ส่งงานชายฝั่งท่าสะอ้านวันนี้ครับ กุ้งจับช่วงเช้าไปถึงเที่ยง บ่ายถึงเย็นก็ค่อนข้างเงียบ เงียบมาก โชคดีได้บอสมาสี่ตัววันนี้